ากาศทั้งหมดนะคะของ Hair Design นะคะ เวลานี้คือตีห้ายี่สิบสามนาที เวลาดีของปัญชลิค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนปัญชลีก็จะมาบิณฑบาตนะคะ
<laughs>
เพราะเพื่อนเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดทุ่งเกษมค่ะ
คุณแม่ คุณน้องคงอะไรปัญชลิ ปัญชลิ
ปัญชลิตาลาขาวีนค่ะ
นี่คือชื่อชื่อของชีเหรอสันชื่อของนางค่ะปัญชลิ
ปัญชลิตา
เออ ปัญชลิตาล่า
แปลว่าผู้เจริญรุ่งเรืองด้วยปัญญา
อ่าเห็นไหมล่ะ
ฉ่ำมาก
ทายค่ะค่ะ
เอาค่ะค่ะ
เฮ็ดค่ะค่ะ
นี่นะคะบรรยากาศ
สวยไม่สวยไม่รู้แต่รู้ไม่ว่าง เพราะว่ารูตัน
อุ้ยคุณแม่ ตายแล้ว
อุ้ย แทงใจแป๊บเลย
อยู่สมาคมรั่นตูคือกันบลูราโอ้
นี่นะคะบรรยากาศทั้งหมดนะคะ สวัสดีค่ะ
มาปลูกเสี่ยว
นี่นะคะกำลังรอแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ คนที่แต่งตัวเสร็จแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปนะคะ
เดี๋ยวพอนางถูกแดดทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกฎ
ตัวอย่างก็ทุกอย่างก็จะสวอยค่ะ
อ่า
นี่น้องนมเปรี้ยวนะคะ
ภาษาไทยค่ะสอเสือบอแหวนออ่างยอยักษ์สบอย
เรามาดูด้านในนะคะ จะเป็นในส่วนของช่างทำผมกับแต่งหน้าค่ะ เริ่มต้นที่น้องโชกุนค่ะ
หูซับปอฮอซับปูด
สวัสดีค่ะโชกุน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเฉพาะกิจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กี่หัวแล้วคะ
วันนี้ไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่มีคู่แข่ง
ไม่ได้นับค่ะเพราะคุณแม่บอกว่าไม่ต้องนับเหมาจบ
แรงมาก
ตามมาด้วยแมนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แมนนี่มัวช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของ Hair Design นะคะ
โอ้ย
มือหนึ่งคือมีมือเดียว
โอ้ยแรงมาก
กำลังฝน
ดีดีดีโดดีดีดีโด
กำลังฝนคิ้วค่ะ
ดีดีโดดีดีดีโด
ดีดีดีโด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 
รับยาค่ะ
แม่อยากอายเขาแน่เขานั่งอยู่สันสองคนนะก็อยากอายเขาแน่
ส่วนอ่าที่ที่นั่งรออยู่นี้นะคะ รอทำผมนะคะ ขอโทษนะคะ เรามาดูทางด้านฝั่งนี้มั้งนะคะ hundred brush ค่ะ ลูกแก้วร้อยแปรงค่ะ วิญญาณเข้าร่างหรือยังคะ
มีโทรไปบอกแล้วคะ
โอเคไหมคะ
โอเค
เออเทียนหน้าอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่วันนี้ไม่มีแบบว่าลูกค้า private นะ
ไม่มี
โอเค number one
มีแต่พรุ่งนี้กับมื้อลืนมื้อซืนมื้อตื่น
เออ ตามมาด้วยค่ะ น้องเบลค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งกลับมาจากสดๆร้อนๆนะคะจาก
ประเทศโอมานค่ะ
มาดาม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 จากโอมาน
กลับ กลับมาแบบไหนคะ
มาดามค่ะ กลับมาแบบสวยงามสิคะใช่ไหมคะ น้องน้องอะไรน้องเบล
ใช่ค่ะ
มาดูผลงานของน้องเบลนะคะ
ก็จะเป็น feel พวงแบบ
ผลอุ้ยสวยจังเลยค่ะ
แบบอ๋อ
สะพรึงค่ะ นางกำลังติดขนตานะคะ น้องโอมานค่ะ <laughs> น้องเบลค่ะไม่ใช่น้องโอมาน
งงเนาะ
อุ้ยทรงผมหล่อนน่ะเลิศน่ะ ห้ามไปยืนใกล้นกนะ นางจะสร้างรังนะ
มองบนนะคะ
อย่าให้แม็กปล่อยผมนะ
บรรยากาศทั้งหมดนะคะ
ทุกคน
ขณะนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะคะ
หัว
นั่งรอผมกันไปนะคะ